ช่อง แปด กางโผละครปี สองพันยี่สิบห้า ครึ่งปีแรกโกยทุกความเข้มข้นพร้อมชนทุกทาร์เก็ตเสิร์ฟความเด็ดช่วงไพรม์ไทม์สถานีโทรทัศน์ช่อง แปด ในเครือ อาร์ เอส Group พร้อมเสิร์ฟทุกความเข้มข้นรับศักราชใหม่ในครึ่งปีแรกด้วยการส่งสีละครคุณภาพครบทุกอารมณ์ landing ลงทุกแพลตฟอร์มทั้งหน้าจอและออนไลน์ โดยยังคงเน้นเรื่องราวที่เป็นจุดขายของช่อง แปด อัดแน่นความครบรสทั้งดราม่าแฟนตาซีหรือแม้แต่เรื่องราวเร้นลับความเชื่อของคนไทยก็มีให้ได้ชมกัน เสริมทัพความน่าดูด้วยนักแสดงระดับซุปเปอร์แมส top form run ทุกวงการทั้งนักร้องอินฟลูเอนเซอร์พร้อมเดินแถวพาเหรดมามอบความสนุกด้วยการแสดงแบบจัดเต็มตลอดครึ่งปีแรก เปิดศักราชใหม่แบบอารมณ์ดีๆด้วยละคร ไอ้หนุ่มรถไถ นำแสดงโดย เบิ้ลปทุมราช ประกบคู่ ซาร่าสลันรักเจริญใจมาพร้อมกับเดอะแก๊งนักร้องลูกทุ่งและนักแสดงชื่อดังมากมาย โดยเป็นเรื่องราวของแคนเด็กหนุ่มเลือดอีสานผู้เกิดและเติบโตมาในเมืองกรุงขนานแท้ใฝ่ฝันจะมีชีวิตที่สุขสบายตามสไตล์คนกรุง แต่เพราะเงินที่มีอยู่ทั้งหมดมลายหายไปกับการลงทุนในตลาดการเงินดิจิทัล แคนจึงตัดสินใจกลับไปรับมรดกจากตาคลอยญาติคนเดียวที่เหลืออยู่ แต่ความจริงแล้วมรดกที่เขาได้รับคือหนี้มหาศาลจากรถสปอร์ตที่วาดฝันเอาไว้เหลือแค่รถไถที่ยังผ่อนไม่หมดแต่จู่ๆรถไถก็เกิดเรื่องมหัศจรรย์เมื่อมันสามารถตอบโต้กับแคนได้ ราวกับมีเวทมนต์บางอย่างและกลายมาเป็นเพื่อนที่รู้ใจของเขาเสียแล้ว ต่อด้วยพิศวาสข้ามภพละครแนวผีโรแมนติกดราม่าที่รับรองว่าจะถูกจริตแฟนช่องแปดไม่น้อยกับเรื่องเล่าขานตำนานความเชื่อผีตะเคียน อีกทั้งยังเป็นการพลิกบทบาทครั้งสำคัญของนางเอก เชอเบลลัลลลิน ในบทบาทผีแม่ย่าตะเคียนที่มีทั้งความแค้นและความรัก ประกบคู่กับพระเอกเจ้าชายหมูกรอบอาร์ตพศุตม์ในมาดหนุ่มหล่อแสนละมุนพร้อมปะทะความร้ายของ ปรัชญ์ปรมินทร์และฝ้ายเวลุรี เท่านั้นยังไม่พอยังมีนักแสดงชั้นนำมากมาย เรื่องราวของตำนานที่ถูกกล่าวขานของหมู่บ้านวังตะเคียน เมื่อคู่รักสองคนได้ถูกฝังอยู่เคียงคู่กันใต้ต้นตะเคียนจากการถูกตามล่าอย่างไร้ความปราณีจนเมื่ออีกคนได้กลับมาเกิดแต่อีกคนกลับยังไม่ได้ไปผุดไปเกิดตำนานแม่ย่าวังตะเคียนจึงเกิดขึ้นเพื่อเฝ้ารอการได้กลับมาพบกับคนรักอีกครั้ง ความรักของคนกับผีที่อยู่ต่างภพต่างชาติจะลงเอยเช่นไร ติดตามชมได้ที่หน้าจอช่อง แปด มาถึงละครที่เป็นกระแสกันตั้งแต่เริ่ม fitting และถ่ายทำสำหรับละครนี่รักเกียรติยศละครแนวโรแมนติกดราม่าเข้มข้นผลงานละครเรื่องแรกของนางเอกป้ายแดง ชมพูอาทิตาพยัคฆ์ผู้ชนะเลิศการประกวดนางร้ายไทยแลนด์คนแรกของไทย ประกบกับพระเอกสายละครดราม่า อั๋นอัครพัฒน์บุญนาค ที่จะมาถ่ายทอดอารมณ์ความดราม่ารสจัดโดนใจแฟนละครช่องแปด อีกทั้งยังมีนักแสดงมากฝีมืออีกคับคั่ง โดยเป็นเรื่องราวของนิราออนกำลังจะโดนยึดบ้านและไร่ที่เป็นมรดกตกทอด เพราะสรันพี่ชายติดการพนันเธอจึงตัดสิน ใจแต่งงานกับอภิชาติลูกชายคนเล็กของเนื้อบุญหลานของปรุงแต่แล้วอภิชาติถูกยิงตายปรุงฉัตรจึงให้นิราออนแต่งกับเอกภพหลานชายคนโตแทนเพราะเธอเชื่อดวงว่าสามีจะมาเกิดกับผู้หญิงที่เกิดปีเถาะในปีมะโรงที่จะมาถึงนี้เรื่องราววุ่นวายจึงเริ่มต้นขึ้นเพราะเอกภพมีคนรักอยู่แล้วคือมีนาลูกสาวกำนันเรือง และเนื้อบุญก็รังเกียจนิราออนคิดว่าเป็นตัวซวยทำให้ลูกชายคนเล็กตายแล้วท้ายที่สุดความวุ่นวายนี้จะมีบทสรุปอย่างไรติดตามได้ในละครนี่รักเกียรติยศถึงคิวของละครผีตาโขนละครสุดเข้มข้นแนวเมโลดราม่าที่เป็นเรื่องราวของความเร้นลับที่รอการค้นหาคำตอบผลงานละครเรื่องแรกของ หนูดีออนปรียาเนซ่ามามูดี้สาวเก่งลูกครึ่งไทยอิหร่านอดีตมิสแกรนด์อ่างทอง สองพันยี่สิบสอง และรองอันดับสามมิสแกรนด์ไทยแลนด์ สองพันยี่สิบสอง มาครั้งนี้กับการเป็นนักแสดงเต็มตัวประกบกับพระเอกขวัญใจวัยรุ่นเจนใหม่ไกด์กันตพลชมพูพันธ์เท่านั้นยังไม่พอร่วมด้วยนักแสดงมากความสามารถล้นจอโดยเป็นเรื่องราวของเทียนพิสุทธิ์คบหาเป็นแฟนอยู่กับราเชนเพื่อนร่วมงานเมื่อทั้งคู่ได้รับมอบหมายให้ทำเรื่องการท่องเที่ยวภาคอีสานจึงเดินทางมาที่จังหวัดเลยเพื่อทำเรื่องผีตาโขนและชีวิตเทียนพิสุทธิ์กลับต้องเปลี่ยนแปลงไปอย่างสิ้นเชิง เมื่อได้สวมหน้ากากผีตาโขนน้ำเงินและเมื่อเธอใส่มันก็ถูกวิญญาณลลิตาครอบงำและใช้ร่างกายเทียนพิสุทธิ์เพื่ออยู่กับฉัตรบันชายคนรักของเธอและมีสัมพันธ์ลึกซึ้งโดยที่เธอไม่รู้ตัวพวกเขาจะทำอย่างไรเมื่อรู้ว่าความสัมพันธ์ที่มีให้กันกลับเป็นจิตวิญญาณของอีกคนสัญญาณแห่งความอาฆาตจากความรักและผูกพันที่มาอยู่ภายใต้หน้ากากผีตาโขนสุดสยอง นี่เป็นเพียงแค่ละครครึ่งปีแรกของทางสถานีโทรทัศน์ช่อง แปด ก็มัดรวมจัดเต็มทุกความพรีเมียมเข้มข้นครบทุกรสชาติเอาไว้ที่หน้าจอทั้งออนแอร์และออนไลน์ตาม สไตล์แฟนๆ ใครที่ชอบละครแนวไหนเตรียมรอชมได้เลยปีหน้า สองพันยี่สิบห้า ได้รับชมกันแน่นอนและในครึ่งปีหลังเตรียมเปิดกล้องกันอีกเพียบโดยจะมีผู้ชนะรายการ นางร้ายไทยแลนด์ซีซั่นสองรับบทนำในละครซีรีส์ของทางช่อง แปด อีกด้วยสามารถติดตามละครช่อง แปด ได้ทุกวันจันทร์พฤหัสบดีเวลา สิบแปดนาฬิกาทางหน้าจอช่อง แปด กดเลข สองเจ็ด